สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้นะคะ วันที่ 16 พฤษภาคม
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนจองคิวเพื่อขอรับเงินรางวัลสลากงวดวันที่
2568 ค่ะ มาลุ้นรางวัลนำกันกับแม่หมูกับบ่าวเฒ่านะคะคุณผู้ชม เจลอตเตอรี่ไปธุระยังบ่มา
16 พฤษภาคม 2568 ผ่านเว็บไซต์
สวัสดีค่ะบ่าวเฒ่า
สวัสดีครับ
มาลุ้นนำกัน มื้อนี้จะเป็นจังไดเนาะบ่าวเฒ่า
www.gloo.or.th หรือแอปพลิเคชัน
มาลุ้นนำกันท่านผู้ชมในเวลาแล้ว
โอ้เจมาแล้วเจมาแล้วพุ่นโอ้
Glo Lottery Official และ
เสียงเจ
เจ
เริ่มจองได้ตั้งแต่วันนี้
ลอตเตอรี่กำลังมา
ค่ะ
เวลา 18
อ่า
มาลุ้นนำกันงวดนี้จะเป็นจังไดจะได้เฮบ่นะคะคุณผู้ชม
นาฬิกาเป็นต้นไปครับ
แดดแดด
หมายเลข
อุ้ยแดด
ฮ้อนคัก
8
คือจังฝนจะตกเนาะ
ฝนจะตกอีกบ่
ฝนจะตกอีกละค่ะคุณผู้ชมคิดว่าต้องตกแท้ละ
อืม
สำนักงานขอเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพนำเสนอขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัล
ปาด เจพึ่งเข้ามา มามามาเจมา รอเจอยู่
สวัสดีค่
ใน
สวัส
ะ
ราคาที่ต่ำกว่ามูลค่า
ดีค่ะ
ค่ะ
จริง เพราะตามข้อเท็จจริง
คือไร่แต่สังเกตไม่เจ
โอ
แล้ว
้
ไม่มีใครยอมเสียเปรียบนำ
จะได้แดนบ่มื้อนี้
ปวดขา
เงินรางวัลที่มูลค่า
มื้อนี้จะได้เต้นบ่เจมื้อนี้
สิได้เด้าบ่ละมื้อนี้
ต่ำกว่า ไปแลกเปลี่ยนกับการขายต่อที่ได้มูลค่าต่ำกว่าครับ
เอาคุณผู้ชมจังรอจะเข้าเนาะค่ะใกล้จะฮอดเวลาแล้ว จังทะรอชมนำกัน จะได้เฮบ่จะได้เต้นบ่มื้อนี้
เอ้า เดี๋ยวเจ๊จะเปิดพัดลมให้ไหม
สามตัวครั้งที่หนึ่งพี่น้อง
โดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันนะคะเมื่อประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้ว
อ่า นี่ครับ ลุ้นรางวัล
จะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้าค่ะและเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะ
รางวัลเลขหน้าสามตัว
รางวัลจะออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่ 1
ครั้งที่หนึ่ง เอารุ่นเจรุ่น
รุ่นเจ๊กับรุ่นกัน
อ่า จะเป็นจังไดงวดนี้พี่น้อง รุ่นระทึก
นี่ก็เมาให้ไอ้เส้นเมาให้
รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก
100
109 คืองามแท้
109
เอา109
109ฟังอีกครั้งค่ะ
แม่หมูไปเฮ็ดจังไดจังเป็นตัวนั้น
รางวัลเลขหน้า 3
เอาเลี้ยวไป
109
ตัวครั้งที่
เห็นเป็นศูนย์
ท่านผู้ชม
1เลขที่ออก109
อืม โอ้
ป
ต่อไปนะคะ
มีศูนย์มีเก้า
า
ท่านประธาน
แล้ว
ดจะมาออกงามแท้
กรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
เนาะ 109
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้า3ตัว
เบิ่ง ดับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2หลักที่3และหลักที่6ออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ
มีแต่ 106ท่านผู้ชม 106 รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก 2 3 1 2 3 1 ฟังอีกครั้งค่ะ
231มีแต่หา31
รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก2 3 1รางวัลเลขหน้า3ตัวออกไป1หลักที่2และหลักที่4ออกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่1ค่ะ
ลุ้นไปนำกันค่ะท่านผู้ชม
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง บ่มีท่านผู้ชม
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก9 6 5 9 6
9 6 5
965 โอ
5 ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก9
้
6 5ต่อไปนะคะประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่4จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่4และหลักที่5ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ
เลขท้ายสามตัวครั้งที่สองท่านผู้ชม
ให้อยู่บนนี้ไฟบ่ตก เอาย่องแน่ก็เลย <laughs> เอา
สัญญา
สัญญาณ
ณบ่ค่อยดีท่านผู้ชม
ที่4และหลักที่ 5ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะที่ออก6 3 1 6
631
631
3 1ฟังอีกครั้งค่ะ
โอ้หกกับมาช
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2 เลขที่ออก 6 3 1
เอา รอลุ้นเลขท้ายสองตัวนะครับท่านผู้ชม
รางวัลเลขท้าย3ตัวออกไปครบแล้ว2ครั้งค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย3 ตัว1ครั้งซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ
ใกล้ถึงหน้าที่ระทึกอีกแล้วพี่น้อง นะครับ ลุ้นรางวัลเลขท้ายสองตัว
2,000 บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 4 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 4 และหลักที่ 5 ออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวค่ะ ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวหลักหน่วยนะคะ ได้แก่คุณพรหมกร พรหมขัดแก้วค่ะ ผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรค่ะ และหลัก 10 นะคะ เป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะ คุณสุนทรีตะเพียนทองค่ะ ผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินที่ 20 ค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว
สาธุ สุขใส่อยู่ใส่ด้วยปูเด้อ สองตัวตรงๆ สาธุ เอา นาทีระทึกมาแล้วพี่น้อง นี่ละ
อย่าง
ค่ะ เนื่องจากเจ้าหน้าที่นะคะ ไม่สามารถเปิดลูกบอลหมายเลขได้นะคะ ขอเรียนเชิญท่านประธานค่ะ เนื่องด้วยอำนาจหน้าที่ในการออกรางวัลนะคะ หากอุปกรณ์ขัดข้องค่ะ ให้เป็นดุลพินิจของท่านประธานค่ะ หมายเลขที่บรรจุ
ท่านผู้ชม
ลูกบอลหมายเลขภายในเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถทำการออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวได้แล้วค่ะ รางวัลเลขท้าย 2 ตัว งวดวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 เลขที่ออก
87 87
8 โอ้
ครั้ง
ป้า
รางวัลเลขท้าย 2 ตัว งวดวันที่ 16 พฤษภาคม
โอ้
87 ตัวเดียวเลย
ป้า
จะทำการออกรางวัลที่ 1 เงินรางวัลรางวัลละ 6 ล้านบาทค่ะ
87
87 ท่านผู้ชม
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 มี
เอา
2 รางวัลค่ะ
ว่าจังซั่น
8 มาอีหลีเนาะ
8 มาอีหลีเนาะ
100,000
7 ก็มา
อีหลี 7 ก็มา
มาทั้ง 8 ทั้ง 7
ท่านผู้ชม เอา
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง 6 ท่านได้เสี่ยงลูกบอลครบแล้วนะคะ
ถ้า 86 นี่ก็
เจ้าหน้าที่
พี่ชายจากร้อยเอ็ด 86 พี่น้อง
ที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน
ออก 87
เป็นอ่อนๆ แล้ว
ให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง 6 หลักค่ะ
สาธุเด้อปู่เด้อ
ขณะนี้นะคะพร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ
สุขใส่อยู่ใส่ สามตัวตรงๆ เด้อปู่เด้อ สาธุ
รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 เลขที่ออก
251
251 309
309 สามตัว สามตัว สามตัวแตก สามตัวแตก โอ้ สามตัวแตก 309 มาแล้ว มาแล้ว 309
โอ้ย แม่นอีหลี ปาด บ่าวเฒ่า
309
โอ้ยลูก
เจ๊เอาอะไรไปหลักร้อย
อุ้ย
เดี๋ยวเจ๊ดูบิลเจ๊ก่อน
โอ้
เจ๊ราชบุรีโทรมา มาส่งกัน 90
309
โอ้ย โอ้ย บ่าวเฒ่า แตกสามตัว เจ้าอย่าเป็นลม เจ้าอย่าเป็นลม
สามตัวแตก
แตก พี่น้อง ท่านผู้ชม
สามตัวแตก
ปาด
โอ้
ปาด
โอ้ โอ้
รางวัลของสลากกินแบ่ง
โอ้ เจ๊เด้งกัน
เลขสามหลัก
ยังละเจ๊
มาจากผล
จากนครพนมกระเน้นมา
เข้า 90
09
ปาด
เอา
สาธุ
แล้วก็ว่าเจ๊
เจ๊ฝัน พี่น้อง
เจ๊ฝันก็ 90
เจ๊ฝัน 790 ออก ออกแท้
ออกแท้ ออกแท้
โอ้ย
โอ้
เจ๊
ปาด
เท่าไหร่
พี่น้อง
ปาด
เก่ง เก่ง
เก่ง
ไล่พี่น้อง
ปาด
โอ้ พี่น้อง
โอ้
โอ้
เป็นจังบุญ เป็นจังบุญเนาะ บ่าวเฒ่า
ปาด
โอ้
บ่าวเฒ่า
เจ๊
มันคือห้องบ่
ของ
มันเศร้ากลางห้อง
พี่น้อง
โอ้ย ดีใจ
โอ้ โอ้ พี่น้อง โอ้ โอ้
ปาด
เอาท่านผู้ชม เดี๋ยวจะไปสรุปนำกันพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจะไปสรุปนำกัน
บ่เคยเห็นเป็ดเทียเนาะ อุ้ย ดีใจนำบ่าวเฒ่าค่ะผู้ชม แตกสามตัว
สวัสดีท่านผู้ชม โอ้ย EP 2 นะครับ EP 2 ท่านผู้ชม ยังสั่น
บ่าวเฒ่าสั่น
เจ๊
บ่าวเฒ่ายังสั่นบ่หายพี่น้อง
พู้นนะ
บ่าวเฒ่า
ปาด
แต่ว่าเจ๊บ่ได้แตกดอก
บ่
แต่ว่าเจ๊
บ่ ยังสั่นบ่หาย
สั่น สั่น เอาคุณผู้ชม
แม่
จังไปเบิ่ง มีสำนักใดเขาแน่คุณผู้ชม
ย้ำความฝันเจ๊ลอตเตอรี่มื้อเช้านี่กะ 09709 แต่ว่าพี่น้อง ความฝันบ่าวเฒ่า ว่าแล้ว 2 ปีที่แล้ว ฝันว่า
เฒ่าอีหลี
ผู้เฒ่า โอ้
บ่าวเฒ่าก็สิให้
ตื่นเต้น ตื่นเต้น
เจ้าดีๆ เจ้าดีๆ
เจ๊คือกิ้งคุณลุนคุณลุน เจ๊คือกิ้ง
ที่แรกเจ๊ว่าเจ๊เบิดปากแล้ว
87 พี่น้อง นั่งเหงา
เจ๊จนเจ๊เจอ
โอ้
โอ้ย แม่หมู มื้อเช้านี่บ่าวเฒ่า ปิดซะก่อน
เอาปิดก่อนพี่น้อง
เจ๊บอกก่อน
เอา
โอ้
เอา
ก็บ่เคยฝันเนาะ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีเจ๊ เอาเจ๊สวัสดีเอฟซีบ่นะเจ๊
สวัสดีค่ะ
เจ๊กิ้ง
สวัสดีค่ะแม่หมู สวัสดีค่ะเอฟซี มื้อเช้านี่บ่าวเฒ่าว่า ย้ำบ่เจ๊ฝัน ก็ยังว่า มื้อคืนน่ะแม่
โอ้ย
มื้อคืนแม่บ่าวเฒ่า อันเพิ่นว่าออกอีกแล้วเด้อ ว่าซั่น
พักก่อน
โอ้ย
ตะวินกับเขาอะคุณ
พี่น้อง 309 ว่าแล้ว 09
แตกสามตัว
งวดนี้ว่าแล้ว
หันหัว
เออ
เพิ่งมาเข้ากับความฝัน
309
เอาคุณผู้ชม สำนักใดเข้าแม่หมูจะพาไปตามต่อนะคะ โอ้ ดีใจแฮงค่ะ ดีใจแฮง
90 ล่ะของ